โทมัสครับ6 นาทีคุณโดนไป2 ลูกเป็นไปได้ยังไงเมื่อคืนฟูลแลมยิงขนาดนั้น
บอกตรงๆผมยังไม่ทันตั้งตัว
อ้าวแล้วคุณแก้เกมยังไง
ถ้าเรื่องแก้เกมคงต้องยกให้คนอื่นแต่ถ้าสำหรับผมผมถนัดแก้ตัวมากกว่า
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นข่าวลือที่บอกว่าเพราะคุณขายเก่งเลยได้คุมสเปอร์น่าจะเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
อุ้ยเรื่องนี้ไม่จริงแน่นอนคุณเอาทุกข่าวมารวมกันผสมกันมั่วไม่จริงแน่นอน
สรุปคุณขายไม่เก่งเหรอ
ผมก็ไม่รู้แต่ผมบอกได้อย่างเดียวว่า AA เนี่ยเคลมเร็วมากเขามี
กูว่าแล้ว
flash claim ด้วยวันก่อนผมเล่าให้ฟังมีตาคนหนึ่งอยู่ๆดีๆเขาก็ป่วยไม่สบาย
อ้าวเขาเป็นอะไรเหรอ
เหมือนน้ำท่วมน้ำท่วมประมาณเนี้ยแล้วเขาเดินเดินเข้าไปแล้วก็ลื่นแล้วก็ล้มสุดท้ายไม่สบาย
โอ้น่าสงสารหมอบอกว่าเป็นอะไรเหรอครับ
หมอบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
เดี๋ยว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 แกล้มไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แกล้มแล้วไปติดเชื้อที่ถนนมั้ง
แล้วไงต่อ
แต่ไม่ต้องกังวลถ้าคุณซื้อกับผมคุณนะทุกคนทุกคนซื้อกับผมนะมีเงินชดเชยรายได้
นั่นไงกูว่าแล้ว อุ๊ยดีจัง
คุณจะได้รับการ flash claim อย่างรวดเร็วคุณไม่ต้องสำรองจ่ายไม่ต้องกังวล
ว่าข่าวลือเป็นจริงและขายเก่งขนาดนี้ต่อไปขายอะไรดีครับ
ต่อไปก็ขายนักเตะแม่งให้หมดทั้งทีมไปเลย
เพ้อมาพากย์